สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไปเบิ่งสระใหม่เนาะ ก่อนสิไปก็เบิ่งทาง เบิ่งอีฟืมมันได้ลูกพุ่นน่ะ อีฟืมมันได้ลูก เบิ่งลูกมัน พี่น้อง ฟืมออกกล้องฟืม นั่นเห็นบ่ลูกอีฟืม ลูกอีปื้มอย่าไปเฮ็ดให้ลูกอีปื้มเด้อ แหน่บักหลง โอ้ อันบักอันโวก นี่ล่ะคือทางสิไปเบิ่งสระใหม่เนาะ สระอันพ่อใหญ่ขวัญใจชาวทุ่งเขาจกสระอีกเด้อพี่น้อง เขาสิเอาไว้เฮ็ดกินแต่ <laughs> ไฮ่เดียว <laughs> แล้วสิเฮ็ดเลี้ยงปลาอัน ปลาเข็ง เฮ็ดเป็นบ่อไผบ่อมันนะ บักโวก โวกอย่าไปเฮ็ดให้น้อง อันนี้เป็นหมาลุงเด้อจ้ะ บ่แม่นหมายายแก้ว Family เด้อ เพราะว่าเพิ่นอันพาลูกมากินนมอันตากแดดเนาะ มันหนาวเนาะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนี่ เดือน 11 แล้ว นี่ละทางมาอันบ่อใหม่ บ่อใหม่ของอันขวัญใจชาวทุ่ง อันนี้ก็เป็นบ่อของลุงนี่ เป็นบ่อของลุงเนาะ ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าทาง นี่เป็นของลุง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของอันขวัญใจชาวทุ่งมัน ขวัญใจชาวทุ่งเข้าไปนี่ละ นี่เพิ่นเหลือไว้แต่เท่านี้ละจ้ะนี่ ไฮ่เดียวนี่ นี่เพิ่นเหลือไว้เท่านี้ละ เหลือไว้เท่านี้ละ ไว้ <coughs> ให้ดำนากิน สิได้ดำบ่ บ่ได้ดำก็สิเอาไว้ ถ้ามีเงินมีคำก็ซื้อดินมาถม ไว้ปลูกเฮือนให้ลูกชาย ลูกชายหล่า อยู่บ้านก็มี แต่ว่าหาเขาบ่อยากอยู่เนาะ มันก็บ่แน่นอน พ่อกับแม่กับลูกอยู่ไกลกัน หาเขาอยากมาอยู่พี้ก็สิได้อันถมดินไว้ นี่แหละพี่น้อง สระหน่วยใหม่ ยายแก้วก็จะเอากล้วยเอาหยังมาปลูก เป็นสามสระเลยพี่น้องบัดนี้ จกเลิกอยู่เด้พุ้นน่ะ แต่สิเลี้ยงปลาหยังเลิกปานนี้ มันสิใหญ่บ่ เลี้ยงปลาก็ได้ มันเลิกโพด น้ำมันซึมน่ะพี่น้อง นี่ละขอบสระ นี่ก็คือหน่วยสระนี่ ทางนี้ด้านหลังสระ กว้างยาว บ่กว้างแต่ยาว นี่แหละพี่น้อง ลูกแรก หน่วยแรกเนาะ เป็นหน่วยแรก สิพาไปเบิ่งหน่วยสองบัด เพิ่นว่าสิแยกพันธุ์ปลากัน เพิ่นว่าบ่ปล่อยปนกัน ปล่อยปนกันมันอัน มันกินกัน คันปลากินเนื้อเนาะ คันปลากินพืชบ่เป็นหยัง ปลากินพืชบ่กินกันเด้พี่น้อง เพราะว่ามันกินพวกผัก พวกหญ้า พวกอันเม็ดข้าว พวกอันนี้แหละ นี่หน่วยสองนี่ นี่หน่วยที่สอง เป็นหน่วยที่สอง นี่เป็นหน่วยที่สอง หน่วยที่สองสิเป็นอัน เป็นจกโลกจั่งซี้เด้อพี่น้อง บ่เป็นสระ เพราะว่าที่มันแคบเนาะ ที่มันแคบ คันจกเป็นสระย้านมันพัง เลยจกเป็นคลอง เป็นคลองคือห้วยนี่ นี่บ่อที่สอง ให้ไปเบิ่งบ่อที่สามมัน พาไปเบิ่งบ่อที่สามมัน บ่อที่สาม ที่แรกยายแก้วว่าสิเฮ็ดนาแหละ ยากงัวบ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้อง ตกกล้าไว้แล้วก็บ่ได้เฮ็ด แต่ข้าวเหื่ออันยายแก้วเอาเฟืองไปยาย มายายนี่ล่ะ ไว้ ก็ได้อันสามกะละมังกับครึ่งหนึ่งอยู่เด้พี่น้อง ได้หลายเติบ นี่บ่อที่สาม บ่อที่สามนี่จกหว่างต้นปีเนาะ ต้นปีบ่คือ บ่แม่นต้นปี ยายแก้วก็ลืมแล้วเด้ ปีกายนี่ล่ะ จกปีกายนี่ นี่บ่อที่แรก เป็นบ่อที่แรกอันนี้ เป็นบ่อที่แรก มีน้ำ น้ำใสดีๆ นี่ บ่อที่แรก นี่บ่อที่สอง ต่อไปก็เป็นบ่อที่สามเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายแก้ว Family นี่เด้อจ้า คือย้อนแสงแท้วะ ขอบคุณค่ะ